โอเค เดี๋ยวเรามาดู อัตราการกินไฟของทีวียี่ห้อ alpha นะครับ alpha นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังสเปค ทีวีนะครับ อ่าตัวสเปคเป็นอย่างนี้นะครับ โมเดล หนึ่งสี่ขีดหนึ่งสี่เจ็ดเก้า นะครับ กินไฟ หกสิบ วัตต์นะฮะ พอเห็นอยู่นะ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กทีวีเข้ากับตัว วัดไฟก่อนนะครับ โอเคเสียบกับตัววัดไฟนะ โอ้โห จะถึงไหมปึ๊บ โอเคนะ เสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องเปิดข้างล่างก่อน โอเคนะ เปิดครั้งแรกนะครับ ดูนี้ เปิดปุ๊บ กินไฟอยู่ที่ สี่สิบ วัตต์เลยนะฮะ เปิดขึ้นมาปุ๊บกินไฟอยู่ที่ สี่สิบ วัตต์นะฮะ เดี๋ยวผมเราจะเปิดตัวกล่องทีวีดิจิตอลแล้ว นี่นี่ตัวนี้ ที วี เอ วี นี่
สามารถจะ
โอเคมาแล้วนะฮะ
ควบคุม การเข้าออกได้ทั้งหมด ความห่วงใยก็คือหนึ่งกลัวว่าจะ
ห้าสิบวัตต์นะครับ อ่า โอเค
กระทบสิทธิ
standby
ก็คือ
ปึ๊บ อ่า โหมด standby อยู่ที่ สิบสาม วัตต์นี่ เยอะนะ เทียบกับตัวทีวี อ่า แอล ซี ดี แอล อี ดี สามสิบเก้า นิ้วของ Sharp เนี่ย โหมด standby ของ Sharp มันอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ เท่าไหร่ไม่รู้วัตต์ยังยังไม่ถึง หนึ่ง วัตต์เลยนะครับ ของ Sharp แล้วก็โหมดทำงานมันอยู่ประมาณ สามสิบเจ็ด วัตต์นะ
ไม่ใช่ที่ไฟอะครับ
ก็จะเห็นแล้วนะครับว่าทีวี
ไม่ใช่ครับ เราอยากจะทำใน
เล็กๆอย่างนี้ก็
ไม่ใช่จะรวมพวกนี้เข้ามาเป็นช่องทางเดียว
การกินไฟก็ไม่ไม่ไม่ได้น้อยตามไปนะฮะ
แล้วควบคุมแบบที่เขาไปวิจารณ์กันนะฮะแต่เดี๋ยวผมแทรกตรงนี้นิดเดียวเพื่อให้เกิด
การกินไฟก็ อย่างที่เห็นภาพคือ ห้าสิบ วัตต์นะครับ
เขาไปเปรียบเทียบว่าของจีน
ในโหมด standby นะครับ
จีนนู่นเขาเรียกอะไรนะ เอาคำว่ากำแพงเมือง
โหมด standby อยู่ที่ประมาณ สิบสาม วัตต์นะครับ โอเคนะ น่าจะเรียบร้อยแล้วสำหรับการดูการอัตราการกินไฟของทีวี alpha ตัวนี้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ